สวัสดีครับ วันนี้อันโทนี่จะพาไป วิ่งถนนรัตนาธิเบศร์ช่วงตั้งแต่ แครายไปจนถึงบางใหญ่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูถนนเส้นนี้กัน จะมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปบ้างตามอันโทนี่มานะครับ ตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงแยกแครายแล้วนะครับ เราอยู่ใต้ทางด่วนกันตอนนี้ทางด่วนเส้นบางปะอินนะครับ เดี๋ยวเราจะวิ่งข้ามสะพานแยกแครายเพื่อไปลงยังถนนรัตนาธิเบศร์นะครับ ช่วงนี้วันนี้มืดครึ้มนะครับ เหมือนฝนจะตกแล้วก็รถหนาแน่นมากๆ เดี๋ยวตามกันไปนะครับ เราอยู่บนสะพานข้ามแยกแครายกันนะครับ เดี๋ยวข้ามไปฝั่งโน้นก็จะเป็นถนนรัตนาธิเบศร์แล้วนะฮะ เราลงมายังถนนรัตนาธิเบศร์แล้ว ขวามือของเราจะเป็นศูนย์ราชการจังหวัดนนทบุรีนะครับ แล้วก็สะพานที่เห็นสะพานลอยด้านบนนี้นะครับ ก็จะเป็นทางรถไฟฟ้าสายสีม่วงนะครับ ที่เลี้ยวตัดไปยังถนนติวานนท์นะครับ แล้วก็จากถนนติวานนท์ที่ข้ามมายังรัตนาธิเบศร์เพื่อวิ่งไปยังบางใหญ่นะครับ ส่วนซ้ายมือเรากำลังก่อสร้าง สถานีกระจายวิทยุโทรทัศน์นะครับ นี่เราถึงสถานีศูนย์ราชการนนทบุรีแล้วครับ ข้างบนเรานี่นะฮะที่เป็นสะพานยาวๆสะพานรถไฟฟ้ายาวๆไปเนี่ยจะวิ่งไปถึงบางใหญ่ไปถึงคลองบางไผ่เลยนะครับ รถไฟฟ้าสายสีม่วงนะครับ แล้วก็ด้านหน้าเรานี่ก็จะเป็นสถานีใหญ่อีกสถานีหนึ่งนะครับ สถานีบางกระสอ ตรงนี้จะมีห้างบิ๊กซีด้วยนะครับ ซ้ายมือ สะพานลอยจากสถานีรถไฟฟ้าวิ่งตรงเข้าห้างไปเลยนะครับ สามารถเดินเชื่อมต่อกันได้เลย แถวนี้คอนโดขึ้นเยอะเลยนะครับ มีแต่คอนโดสูงๆขึ้นหรูๆขึ้นทั้งนั้นเลยนะฮะ ตรงช่วงนี้จะเป็นเหมือน ย่านเศรษฐกิจแถวๆนี้เลยนะครับ เจริญมาก เดี๋ยวเราจะวิ่งตรงไปเพื่อไปข้ามสะพานพระนั่งเกล้า เพื่อข้ามไปยังฝั่ง บางบัวทองนะครับ ถึงสถานีแยกนนทบุรี1 ตรงนี้จะมีเซ็นทรัลด้วยนะครับ สามารถเดินเชื่อมต่อไปยังเซ็นทรัลได้เลย เซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์นะฮะ เดี๋ยวเราจะวิ่งตรงยาวๆกันไปนะครับ เดี๋ยวเรากำลังจะขึ้นสะพานพระนั่งเกล้า สะพานพระนั่งเกล้านี่จะมี2สะพานนะครับ มีสะพานดั้งเดิมแรกเริ่มเลยจะอยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็มีการสร้างสะพานใหม่ขึ้นมาอีกหนึ่ง ซึ่งสูงกว่าของเดิมนะครับ เราจะวิ่งบนสะพานอันที่2ที่ทำขึ้นมาใหม่นะครับ ซึ่งสูงกว่าเดิมมาก นี่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นชุมทางใหญ่อีกชุมทางหนึ่งนะครับ เพราะว่า ข้างล่างนี้ก็จะตัดกันเป็นถนนสนามบินน้ำนะครับ ซึ่งไปศูนย์ราชการต่างๆ แล้วก็เป็นถนนที่เลาะเลียบริมแม่น้ำเจ้าพระยาไปนะครับ สะพานที่2อันนี้สูงมากเลยนะครับ ซ้ายมือของเรานี่ก็จะเป็นสถานีรถไฟฟ้าสถานีพระนั่งเกล้านะครับ ข้างล่างก็จะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งตอนนี้กำลังมีการก่อสร้างสะพานท่าเทียบเรือโดยสารนะครับ ซึ่งจะเป็นขนส่งคมนาคมที่จะต่อเชื่อมต่อกันไปยังหลายๆจุดนะครับ เรากำลังข้ามสะพานพระนั่งเกล้าเดิมที่อยู่ด้านล่างของเรานะครับ แล้วก็ ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยามาแล้ว ตอนนี้เราอยู่กลางแม่น้ำเจ้าพระยากันนะครับ แม่น้ำเจ้าพระยาจะอยู่ด้านล่างของเรา สูงมากๆเลยนะครับ สะพานนี้ วิ่ง คู่ขนานไปกับทางรถไฟฟ้าสายสีม่วงนะครับ สวยงามมาก ข้ามมาก็จะเป็นสถานีรถไฟฟ้าสถานีใหญ่อีกสถานีหนึ่งนะครับ คอนโดเต็มไปหมด ครับสถานีพอข้ามแม่น้ำเจ้าพระยามาฝั่งนี้นะครับ ก็จะเป็นสถานีไซม้า สถานีไซม้าก็ใหญ่มากเลย ครับเดี๋ยวเราจะตรงไปเรื่อยๆจนถึงบางใหญ่นะครับ นี่เรามาถึงบางรักน้อยท่าอิฐนะครับ ตรงด้านขวามือของสถานีนี้จะมีอาคารจอดรถและจรของ รถไฟฟ้าสายสีม่วงนะครับ แล้วก็ด้านหน้าเราจะเป็น สามารถเลี้ยวซ้ายออกไปถนนพระราม 4ได้นะครับ เป็นถนนชัยพฤกษ์ แล้วก็ไปถนนนครอินทร์ได้เป็นสะพานไขว้กันไปมาเยอะแยะเลย ไม่มีแยกนะครับ ตรงแถวนี้ก็จะมีสะพานข้ามไปข้ามมาเลยนะครับ ด้านบนของเราก็จะเป็น ทางรถไฟฟ้าสายสีม่วงซึ่งวิ่งยาวมาจากเตาปูนนะครับไปจนถึง สถานีคลองบางไผ่ ทางรถไฟฟ้าสูงมากเลยนะครับ เราจะขึ้นสะพานข้ามแยกไปอีกสะพานหนึ่งนะครับตรงนี้จะเป็นสถานีบางพลู แล้วก็ตรงนี้รถใหญ่รถสูงวิ่งผ่านไม่ได้นะครับเพราะว่าสะพานค่อนข้างสูงแล้วก็ มาบรรจบกับสถานีรถไฟฟ้าจำกัดความสูงอยู่ที่ 4.9 เมตรเท่านั้นนะครับที่สามารถวิ่งผ่านสะพานนี้ได้ ถ้ารถที่สูงกว่านี้รถใหญ่กว่านี้ต้องวิ่งด้านล่างนะครับ ฝนเริ่มตกมาแล้วนะครับเริ่มปล่อยๆแล้ว ทัศนวิสัยเราค่อนข้าง จะมืดครึ้มแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะวิ่งตรงไปให้ถึงบางใหญ่กันนะครับ ด้านหน้าเราจะถึง สถานีสามแยกบางใหญ่แล้วนะครับ สถานีนี้ก็ใหญ่นะครับแบ่งเป็น2ปีกเลย ตอนนี้เรามาถึง สามแยกบางใหญ่แล้วนะครับสามแยกนี้ก็จะสามารถแยกไปทางตลิ่งชันแล้วก็ไปทางสุพรรณบุรีได้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะวิ่งออกไปทางตลิ่งชันเพื่อไปกลับรถบนถนนเส้นนี้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ อันโทนี่ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับอันโทนี่ด้วยนะครับแล้วก็เจอกันในคลิป ต่อๆไปนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ